มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เมนูนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ มาหาเมนูอร่อยๆกินกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาทำเมนูหวานนะคะ เพื่อนๆก็คือ บัวลอยกล้วยน้ำว้านะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ กินได้กินดีอร่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวลงมือทำกันนะคะ นี่นะคะ นางเอกของงานนะคะ วันนี้สีสวยมากๆเลยค่ะ สีเหลืองนะคะ <laughs> ตัดกับเสื้อสีแดง <laughs> ใส่เสื้อแดงหน้าก็แดงตามไปนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะทำทั้งเครือเลยนะคะ <laughs> มาค่ะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะตัดกล้วยออกนะคะ ออกเป็นลูกๆประมาณนี้นะคะ <laughs> เพื่อนๆงงบอกโอ้โหทำทั้งเครือเลยเหรอคะ <laughs> เครือมันไม่ใหญ่นะคะ คือโดนพายุโดนฝนมา มันก็ล้มนะคะ คือเขาก็เลยตัดออกมา แล้วมันก็เลยสุก ไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ บวชชีก็บวชชีมาบ่อยแล้วค่ะ หนีช้ำมาเยอะละ <laughs> ตอนนี้เอามาทำบัวลอยกล้วยน้ำว้านะคะ เราก็เอามาต้มนะคะ ต้มแล้วก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยนะคะ กล้วยก็จะมีรสหวานเค็มอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราปิดฝาไว้นะคะ ตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือ สิบ นาทีนะคะ ก็คือดูให้กล้วยมันแตกออกนะคะ นี่นะคะ กล้วยมันก็จะปริ เขาเรียกอะไรนะ แตกจนปริอ่ะ อันนี้แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ กล้วยลูกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ลูกตะเปี้ยว <laughs> ลูกตะเปี้ยว <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะพอแล้วนะคะ นี่นะคะ เพราะว่ามันสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆ พามาต้มกล้วย ถ้าใครชอบกินต้มกล้วยนะคะ ก็ต้มแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ตักออกนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็ตักออกพักไว้ให้เย็นนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อืม อยากกินเลยค่ะ ถ้ามันยังไม่แตกก็รออีกสักนิดนึงนะคะ ให้มันแตก ให้มันปริ <laughs> เขาเรียกว่าให้มันปริ <laughs> เฮ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ ตักออกพักให้มันเย็นนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะไปทำเขาเรียกว่างานะคะ คั่วงาดำงาขาวนะคะ เพื่อนๆ เวลาเอาไปโรยใส่ในน้ำกะทินะคะ หอมหอมนะคะ วิธีคั่วก็คั่วจนพอมันเหลืองๆนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบเยอะนะคะ ก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้รู้สึกน้อยไปหน่อย แต่ว่า เอาแค่นี้ก็พอ นี่นะคะ พอมันเหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็เอาช้อนนะคะ เอาช้อนมาบี้บี้นะคะ ให้มันแตกนะคะ พอมันแตกเนี่ย มันก็จะมีน้ำมันงานะคะ โดนกับความร้อนนะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ วิธีทำให้งาหอมนะคะ ถ้าเราไม่บี้แบบนี้ น้ำมันงามันก็ไม่ออกนะคะ เอามาบี้บี้ โดนกับความร้อนนิดหน่อยนะคะ มันก็จะหอมมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ ตอนนี้เรามา ปอกกล้วยกันก่อนนะคะ <laughs> วนเวียนอยู่กับกล้วยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ดูสิคะ ลูกเล็กค่ะ เพราะว่ามันมันล้มไงคะ เลยก็ต้องตัด จริงๆมันจะใหญ่กว่านี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ปอกเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ น้ำลายไหล <laughs> ขโมยกินไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กล้วย เขาเรียกว่ากล้วย มะลิอ่องนะคะ เพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราปอกเปลือกวางเรียงไว้ให้มันเย็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ถ้าลูกใหญ่ๆก็จะผ่าสี่นะคะ อันนี้ลูกเล็กนะคะ ผ่าสองก็พอนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ สีสันสวยมาก หนึบๆเลยนะคะ กล้วยเนี่ย เวลาเอามาต้มแล้วมันจะหนึบแล้วก็หวานอร่อยมากๆค่ะ ถ้ากินกล้วยต้มก็ได้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาคลุกฝุ่นนะคะ <laughs> คลุกฝุ่นนะคะ แล้วก็โรยด้วยแป้ง เขาเรียกว่าแป้ง แป้งมันนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เอามาเคลือบ กล้วยนะคะ เวลาเราเอาไปทำเนี่ย มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าเคลือบแก้วสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เอามาเคลือบตัวกล้วยนะคะ <laughs> ถ้ามันชิ้นมันติดกัน เราก็จับแยกๆออกกันนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆ คลุกเคล้าคลุกเคล้า <laughs> นี่นะคะ พอเราคลุกเคล้าจนแป้งเคลือบกับกล้วยได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอามา สงๆนะคะ เอาแป้งออกนะคะ เพราะว่าแป้งมันเยอะเกินไป มันก็จะทำให้ ไม่อร่อยเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ เราก็เอามาสงๆใส่ตะแกรงนะคะ นี่นะคะ ร่อนเอาแป้งออกนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ พอประมาณนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ นี่นะคะ <laughs> เอาช้อนไม่ทัน เอามือเลยนะคะ เพื่อนๆ ขอเอามือเลยนะคะ <laughs> เบาๆนะคะ จับเบาๆ เดี๋ยวกล้วยมันจะช้ำนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็สงๆเอาแป้งมันออกบ้างนะคะ นี่นะคะ ถ้ามันเยอะไปมันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำไว้นะคะ ตั้งน้ำไว้จนเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาแป้ง เอากล้วยที่เราคลุกแป้งไว้เนี่ยค่ะ เอาไปเทใส่นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆเทใส่นะคะ ก็น้ำตอนแรกมันจะร้อนนิดนึงนะคะ ต้องให้น้ำร้อนนะคะ แล้วก็รอจนกว่ากล้วยมันจะลอยนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เพราะเราทำไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าทำเยอะเราก็ทยอยทยอยได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เกลี่ยไว้นะคะ เกลี่ยให้แป้งมันโดนน้ำโดยทั่วกันนะคะ แล้วก็รอจนกล้วยมันใสๆ สุกใสๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อนๆ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวแป้งที่มันเคลือบไว้มันจะแตกออกหมดนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ อุ้ย สีน่ากินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ สวยงามมากๆ เสร็จแล้วเราก็เอาไปพักในน้ำเย็นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเย็นก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอ้ย กล้วยน่ากินมากๆเลยค่ะ <laughs> ใครชอบกินกล้วยนะคะ แวะมาได้เลยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทินะคะ เราก็จะเอากะทิ วันนี้เราใช้กะทิหนึ่งกล่องเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ตั้งให้มีความร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือป่นประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ใส่เยอะก็จะเค็มนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โคเลโคเล <laughs> คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ วันนี้เรามีใบเตยนะคะ ไปเก็บข้างบ้านมา <laughs> ใส่สักสามใบก็พอนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ พอใส่ใบเตยนะคะ ใบเตยโดนความร้อนนะคะ หอมส่งกลิ่นออกมาเลยค่ะ นี่นะคะ พอน้ำตาลละลายได้ที่นะคะ เรามาลองชิมกันนะคะ ว่าโอเคไหม อืม หวานมันอร่อยค่ะ กำลังดีเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะใส่งานะคะ งาที่เราคั่วไว้นะคะ <laughs> ดูสิคะ เดือดป้งเป้งป้งเป้งเลยค่ะ ใส่งาลงไปเนี่ยหอมเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยกล้วยนะคะ กล้วยที่เราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ นี่นะคะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำกะทิรู้สึกจะน้อยไปหน่อย <laughs> แต่ว่าก็ทำมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เอากล้วยที่เราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เอามาใส่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ย สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มากินบัวลอย บัวลอยกล้วยน้ำว้ากันนะคะ เพื่อนๆดูสิคะหอมมากๆเลยค่ะหอมน้ำกะทินะคะแล้วก็หอมใบเตย หอมกล้วยนะคะนี่นะคะสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเป็นเมนูของหวานที่สุดแสนจะอร่อยนะคะเพื่อนๆเราก็บวชชีมาหลายครั้งนะคะอย่างที่บอกวันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นบัวลอยนะคะ <laughs> เพลงบัวลอยนะคะตามนั้นเลยค่ะ <laughs> บัวลอยจะเพื่อนยาก <laughs> นี่นะคะอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆมาค่ะมากินบัวลอยกล้วยน้ำว้าสุดแสนจะแซ่บอร่อยอร่อยกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะมากินได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะบ้านเก๋ๆ Channel นะคะก็ทำเมนูของหวานนะคะอร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะหวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่แวะเวียนเข้ามารับชมพรีเมียร์นะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยตลอดไป See you again tomorrow สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ